เอาอ้าปากทีเดียวเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกัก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 
เอาเลยลูกกินเลย
หนึ่งสอง มันจะซักเท่าไหร่กันเชียวโอ้
อ่ะ
กินมาม่าเผ็ดวันละเป็นสิบถ้วยไม่อยากจะคุย ดู อร่อยลืมกันละไม่เห็นมีอะไรเลย
เห็นไหมบอกแล้วไม่เผ็ดเลยออมเล็ต
อร่อยแม่โอ้ไม่มีใครเคยกินเลยแล้วเริ่มเห็นแล้ว
เป็นไง
แสบลิ้นว่ะ
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ดีค่ะอยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะวันนี้นะคะพ่อเอ็ม
ครับผม
เรามีอะไรมาให้ลูกๆกินคะ
มีขนมครับที่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทชอบกินมานานมากเขาเรียกสปริงเกิลนะครับมันก็คือแผ่นมันฝรั่งแต่รอบเนี้ยพ่อเอ็มจะลองยี่ห้ออื่นบ้างแล้วมีแบบเผ็ดด้วยเอามาให้เขาลองดูว่า เขาจะกินกันได้หรือเปล่านะครับผม Okay.
น้ำมาโอเคน้ำมา
กล้ากินไหมออมเล็ตกล้ากินไหม
เรามาเปิดตัวเลยไหมล่ะ
ลองเรามาเปิดตัวเปิดใจเลยดีกว่าพ่อเอ็ม
เปิดตัวอันนี้นี่นี่พูดถึงเผ็ดแล้วกลัวแล้ว
เฮ้ยไม่อยากกินอ่ะทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
เอายังพร้อมยัง
ออมเล็ตพร้อมไหม ออมเล็ตอยากกินไหมอยากลองชิมไหม ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าพ่อเอ็มกล้าชิมไหม
เอาเลยแล้วกัน
พ่อเอ็มเขาก็ไม่ค่อยชอบกินเผ็ดนะคะทุกคน
เอาเลยนะ มันก็คือ
ลองกินดูลูกลองกินดู
นี่ครับอันนี้มันมาม่าเผ็ดนี่
ไม่ใช
อัน่นี้มันยี่ห้อเดียวกับมาม่าเผ็ดเลย
อันนี้มัน ชายยี่ห้อเดียวกันแต่มันเป็นมันฝรั่งค่ะพ่อเอ็ม
โหของ Mister Potato เขาไปจับกับมาม่าเผ็ดมาเลเซียเนี่ย Ghost Pepper เนี่ย
มันต้องเผ็ดมากเลยอ่ะ
ไม่กินเพื่อนไม่กิน
หนูไม่กิน เอ้ยต้องกิน
เพื่อนไม่กิน
ออมเล็ตกินได้เลย
นี่ออมเล็ตบังคับแล้วนะบังคับพ่อเอ็มเลยนะ
เอา แล้วก็มีอีกรสหนึ่งนะครับเป็นรสกุ้งมังกร spicy นะ
อันนี้ออมเล็ตชอบ อันนี้หนูก็ชอบ
เออ
กุ้งมังกร spicy คำว่า spicy นี่ก็เผ็ดนะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เผ็ดเหมือนกันนะ
เราเราลองจากเผ็ดน้อยกับเผ็ดมากนะ
โอเคเอาเอาเผ็ดน้อยก่อนได้ไหม
โอ้ย
ลองลองลองมาลองกันดีกว่าเอาไหนก่อนเอาเผ็ดน้อยก่อนดีกว่า
เอาเผ็ดน้อยก่อนเผ็ดน้อยก่อน
โอ้ดูดิ
พ่อเอ็ม
ดูดินี่มัน Ghost Pepper เลยอะปกติมันเป็นมาม่าเส้นดำมาเลยเผ็ดมากนะครับ
ใช่
ซึ่งพ่อเอ็มก็ไม่กล้ากินนะมีในบ้านเราใครกินได้บ้าง ใครกินได้มาม่าเผ็ดอันเนี้ย
แม่โอ้แม่กินได้คนเดียว
ใช่แม่อูชอบกินเผ็ดนะคะทุกคนเพื่อนๆชอบกินเผ็ดกันไหมคะยุงเยอะมากเลยนะคะตอนนี้อ่ะ อยากจะให้เฌอเบ็ทลองชิมเหมือนกันนะพ่อเอ็ม
อ่ะอุ้ยอันละเจ็ดสิบเลยนะ
ทำไมอ่ะลูก
อ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ก่อนลองลองบอกบอกอันนี้มีพริกเห็นรูปพริกไหม
ลองลองก่อน
spicy นะ
อันนี้ก็ spicy เหมือนกันนะแต่จริงๆแม่อูซื้อมาให้ออมเล็ตนะคะพ่อเอ็มกระปุกนี้
เอา
แต่เอามาถ่ายคลิปก่อนไม่เป็นไรเนาะ
เฮ้ยพ่อเอ็มจะแกะตรงนี้ทำไมข้างหลัง
เอาเหรอ
<laughs> พ่อเอ็มเล่นมุกเหรอ โอ้โหใจเย็นๆเดี๋ยว
โอ้โหกล่องก็เบี้ยวว้าว
พังหมดแล้วพ่อเอ็ม
เอาละดมก่อนให้ดมก่อน
ให้เฌอเบ็ทดมก่อนพ่อเอ็มอะออมเล็ตดมก่อนเป็นไงบ้างหอมไหมหอมไหม
spicy ไหม spicy ต้มยำไหม
อ่ะลองชิม
เฌอเบ็ทพอผึ่งพอ
ต้องให้ออมเล็ตด้วยนะอันนี้อันนี้คือกล่อง
เฌอเบ็ทเนี่ยพอเราพูดถึงเรื่องเผ็ดเนี่ยเขาก็จะแบบไม่อยากกินแต่พอมีมาม่าเผ็ดมานะ
ใบเบียง
หนูชอบหนูชอบหนูชอบตลอดอ่ะ
กินกินกินตลอด
อันเนี้ย
นิ่งไปเลยนะ
ดูดูจากสี
อันเนี้ยของออมเล็ตอ่ะ
เออไม่เป็นไรค่ะลูก
ดูจากสีนี่ก็มีผงแล้วก็มีส้มๆหน่อยนะครับน่าจะได้อยู่นะ
ผงแบบผงปาปริก้านะพ่อเอ็ม
ไม่ใช่ปาปริก้าหรอกน่าจะผง spicy เลยแหละ
จริงเหรอเอาออมเล็ตลองชิม
อ่ะ
เป็นไงมั่ง
ดูเฌอเบ็ทดิแมวดมแมว
เป็นไงมั่งโอ้โหชิมนะ ชิ้นเท่านี้ไม่ต้องกินก็ได้มั้ง
จะหนูเป็นแมวจะหนูเป็นแมวอ่ะ
อืมอร่อยไม่เผ็ด
อ่ะลองกินเข้าไปลูก
อร่อยไม่เผ็ด
อร่อยไหม
ไม่เผ็ดอร่อย
ไหนแม่อูลองชิมหน่อยได้ไหม
โอ้ยโอ้ย
ไหนขอชิมหน่อย
ดูดูให้ดูรายละเอียดเนี่ยมันจะเป็นผงเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่เผ็ดมาก
นี่ ผงชูรสหรือเปล่าพ่อเอ็ม
ไม่ใช่เป็นผงปรุงรส
พอกินไปเรื่อยๆมันก็
ไม่เผ็ด
หืม
มันก็เผ็ดอยู่นะ
ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเหรอลูกถ้าเป็นถ้าเป็ดกินได้ทุกคนกินได้นะคะ
อืมไม่เผ็ดเลย เหมือน เหมือนคล้ายๆเลสีส้มอ่ะ
อร่อยไหมลูก อ่ะเห็นไหมเฌอเบ็ทยังบอกอร่อยเลยพ่อเอ็ม
ขโมยอะไรกินหมดแล้ว
ไม่เผ็ดเลย
อืมอันนี้ของออมเล็ตนะเราก็มากินกัน
รส
เอ้าทำไมแม่อุ้ยจะกิน
มันกระจอกเกินไป
แล้วก็จอกกันไปใช่ไหม
นอนๆครับมันกระจอกเกินไปเดี๋ยวเพิ่มเล่นตัวนี้เลย
ไหนอะพ่อเอ็มอยู่ไหน
แผ่นดำปกติมาม่ามันเป็นเส้นดำใช่ไหมอันนี้เขาทำแผ่นดำมา
อืม ใช่
พร้อมยัง
ไม่กลัว
พร้อมยัง
ไม่อยากดูหน้าตามันก่อน
บอกก่อนใครกินบ้างเฌอเบ็ทอาจจะไม่ต้องให้กินดีกว่าเนาะ
ถ้าเขากินไม่ได้พ่อเอ็มหักให้เขาชิมนิดนึงก็ได้มั้ง
น่ากลัวไม่เอามัน
นี่อันนี้เลย
จริงเหรอมันโหดร้ายเกินไปใช่ป่ะ
เขาเขายังเล็กอยู่ไม่เป็นไร
ออมเล็ตเนอะ
ออมเล็ตด้วยออมเล็ตต้องกิน
ออมเล็ตได้อยู่ออมเล็ตได้อยู่ออมเล็ตได้ครึ่งหนึ่ง
ออมเล็ตครึ่งหนึ่งได้ไหม ออมเล็ตครึ่งหนึ่ง
ออมเล็ตกลัวเหรอลูกอย่าไป
นี่
อย่าไปกลัวลูก
อ่ะเปิดไม่ได้อีกแล้วออมเล็ตเปิดไม่ได้อีกแล้วอะ
อืม เฮ้ยไม่ต้องเปิดแล้วเนี่ย
เออ
เปิดแล้วพร้อมยังนะ
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมมากเลยนะคะตอนนี้
อืม แค่สีแค่สีที่เขาแบบไม่รับแขกแล้วนะครับ
เป็นไงพ่อเอ็ม จริงเหรอ แม่อูเริ่มกลัวแล้วนะให้แม่อูชิมก่อนดีกว่าทุกคน
กลิ่นไม่มาเท่าไหร่นะกลิ่นไม่มาเท่าไหร่นะ
อืมถึงไม่ค่อยอ่ะ
กลิ่นไม่เท่าไหร่เหมือนเลย
สีดำเลยนะเหมือนถ่านเลยนะคะทุกคนนี่
อ่ะ แม่อูไปก่อนดีกว่าให้แม่อูเพราะแม่อูเขาเป็นคนสายกินเส้นนี้อยู่แล้ว
แม่อูชิมก่อนนะ
มาไหมมาไหม
แม่อูบอกแม่อูถามคนขายบอกว่าเป็นไงบ้าง
กินได้ไหม
น้องแบบนี้กินได้ไหม เขาบอกว่ากินไม่ได้
เผ็ดเกินใช่ไหม
เผ็ดเกิน
แล้วแม่อูกินแล้วเทียบกับมาม่าแล้วมันรู้สึกไง แม่อูเหงื่อมาแล้วอะ อ้าวคนถ่ายก็กินอยู่นั่นแหละคนคนอยู่หน้ากล้องก็รอเนี่ย
ออมเล็ตได้กินได้ไหม
พ่อเอ็ม
ฮะ
เอาจริงมาม่าเผ็ดกว่าอีกนะ
มาม่าเผ็ดกว่าเยอะเลยนั้น
แต่อันนี้มันก็ร้อนลิ้นนะแต่ว่ามัน
ครึ่งแผ่นครึ่งแผ่น
อ่ะนิดเดียวพ่อเอ็ม
โอเคโอเค
อ่ะนิดเดียวพอไป มายืนตรงนี้ค่ะ
เร็ว
เอ้ยมายืนตรงนี้
เอาเมื่อกี้บอกจะกินครึ่งแผ่นอันนี้ก็ลดเหลือแค่นี้เอามันไม่รู้รสลูกถ้าไม่ได้ก็ถุยออกไปเลยเอาละวุ่นวายแล้วคราวนี้
อ่ะเตรียมน้ำเตรียมน้ำให้ออมเล็ตเตรียมน้ำอ่ะออมเล็ตกินเลย
มันเผ็ดมากออกไปต้องเอาเงินมาให้ลูกหนึ่งร้อย
อืมได้หมดแหละให้เป็นล้านยังได้เลย
อ่ะ
เอาอ้าปากทีเดียวเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกัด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 
เอาเลยลูกกินเลย
หนึ่งสอง เอาเลยเตรียมน้ำนะครับ อ้างกว้างค่ะ
พ่อเอ็มพ่อเอ็ม
เดี๋ยวเพิ่มกินด้วยเพิ่มสัญญา
อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินน้ำนะอย่าเพิ่งกินน้ำเคี้ยวมีรสชาติก่อน
เผ็ดไหม เผ็ดเหรอ
อร่อยไหมแล้วมันอร่อยไหมถาม
อร่อยไหม เป็นไงออมเล็ตเดี๋ยวแม่อุรอคำตอบจากออมเล็ตก่อนนะ มันร้อนลิ้นน่ะพ่อเอ็ม
เหรอ
มันไม่เผ็ดนะแต่มันร้อนลิ้นน่ะ
อ่ะเชอร์เบต
อ่ะอันนี้เขาให้เฌอเบ็ทนะ มาลูกเร็ว ให้กินจริงเหรอ
มีแต่
โอ้
มีแต่คนอ่อนๆเราก็อยากให้ลูกๆกินเผ็ดเก่งดูดิ มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว
อ่ะลองชิมเลยพ่อเอ็ม
ไอ้มาม่า Ghost Pepper เนี่ยกระจอก
เธอเธอก็กินไม่ได้ Ghost Pepper อ่ะ
ดู
อ่ะ
กินมาม่าเผ็ดวันละเป็นสิบถ้วยไม่อยากจะคุย ดูอร่อยลืมกันละ
แบบเร็วก็จะ
เป็นไง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เห็นไหมบอกแล้วไม่เผ็ดเลยออมเล็ต
จิ๊บจิ๊บ
เพื่อนๆเคยกินไหมคะใครเคยกินคอมเมนต์บอกแม่อุ่นหน่อยนะ
อร่อยแม่อูไม่มีใครเคยกินเลยแล้วเริ่มเห็นแล้ว
เป็นไง
แสบลิ้นว่ะ
ไม่เอาไปให้ตากินลองให้ตากิน
แม่อูไม่คือลูกแม่แม่อู
ให้ตากินตาไม่เอาหรอก
อ่ะ
ไม่มีใครเคยกินเลย
ไม่ได้
เหรอ
แสบมันมันเผ็ดลิ้นเผ็ดลิ้นหน่อย
มันแสบลิ้นเนาะ เผ็ดลิ้นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็อร่อยดีนะคะทุกคนออมเล็ตลองกินอีกคำหนึ่งไหม
ไม่เอาแล้ว
ดูสภาพพ่อเอ็มนะคะหลังกินไปหนึ่งชิ้นแล้วเป็นไงบ้างพ่อเอ็ม
มันเริ่มร้อนๆอ่ะ
มันร้อนลิ้นใช่ไหมเหมือนที่แม่อูบอกนะแล้วอย่างนี้ใครจะกินหมดอ่ะพ่อเอ็มเดี๋ยวให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะหยิบไปคนละชิ้นนะแล้วก็ไปป้อนอยากป้อนพ่อเอ็มหรือว่าแม่อูอ่ะ
เออ หยิบชิ้นไหนดำหรือดำหรือส้ม
ชิ้นดำสิพ่อเอ็ม
โอ้โหพอแล้ว
ไม่รู้หยิบไปถ้ารักแม่อู
อย่าป้อน สงสารพ่อเอ็มเถอะ
ถ้ารักแม่อูต้องป้อนพ่อเอ็มเข้าใจไหมออมเล็ตถ้ารักแม่อูต้องป้อนพ่อเอ็มเข้าใจไหม
สงสารพ่อเอ็มเถอะ ถ้ารักพ่อเอ็มไป
หนูรักพ่อเอ็ม
อ่ะ
ป้อนแม่อูให้หมดเลย
เฮ้ยไปป้อนพ่อเอ็มมาลูกเร็ว
รักพ่อเอ็มป้อนแม่อู
ไม่ไปป้อนพ่อเอ็มให้หมด
อันนี้แปลรักอันนี้แปลว่ารักแม่อู
ไปป้อนพ่อเอ็มไปลูกไป
รักแม่อู
ไปเร็ว
รักรักแม่อูมาป้อนพ่อเอ็มรักพ่อเอ็มไปป้อนแม่อู
ไปเร็วไปป้อนพ่อเอ็มไปลูกไป ไปป้อนพ่อเอ็มเลยลูกไปทำไมอ่ะ
เอารัก เป็นรักพ่อเอ็มไปแล้วเห็นไหม
อ่าแสดงว่าเฌอเบ็ทไม่รักแม่อู
อ้าว
ไม่มีใครรักแม่อูเลยออมเล็ตก็ไม่รักแม่อูใช่ปะเออไปให้พ่อเอ็มกินให้หมดเลย
มา
ไม่เอา
มา
กินแต่ว่าต้องกินลูกลูกอันนี้แล้วมาม่าไปบังคับป๊าป๊า
ไม่ไม่เอาให้พ่อเอ็ม เอามามาจะบังคับให้ป๊าป๊ากินพ่อเอ็มร้องไห้แล้วนะคะทุกคน
ลูกรักป๊าป๊านะเนี่ยแต่มาม่าไม่ให้ลูกรักป๊าป๊า
อ่ะแสดงว่าออมเล็ตไม่รักแม่อูเหมือนกันเอาให้พ่อเอ็ม
นะหักครึ่งเลย
ไปเร็วให้พ่อเอ็มเร็วๆลูกเร็วไปให้พ่อเอ็มเอาพ่อเอ็มกินให้หมด
อันนี้แกล้งน้องเนี่ยหรือเปล่าเนี่ยเออใช่
เป็นไงบ้างโอเคนะคะสำหรับคลิปแกล้งพ่อเอ็มนะคะอุ้ยพ่อเอ็มเป็นไงบ้าง
มันเผ็ดไม่กินแล้ว
โอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเรานี่นะคะบ๊ายบายค่ะเฌอเบ็ทงงนะว่าพ่อเอ็มเป็นอะไรนะเฌอเบ็ทต้องกินแทนพ่อเอ็มไหม
โอ้ดูดิ
เอาไหม
ไม่เอา
เผ็ดจริง
เผ็ดจริงนะบ๊ายบายค่ะ
จริงๆอะออมเล็ตรักทั้งสองคนเลย
เหรอคะ
แต่แต่แม่อูบังคับให้ออมเล็ตเอาพ่อเอ็ม
เออบ๊ายบายค่ะ
จริงจริงจริ งๆหนูได้รักสองคนเลยแต่แต่มาม่าให้รัก
เออ